เป็นตัวยกยิงนะครับ ช่วงชักอยู่ที่ สี่สิบห้า เซน น้ำหนักก็ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ไกปืนสแตนเลสแล้วก็ยางแบบนี้ สอง ชุด ตัวง่ามทำ safe กันลั่นทั้งหมดเลยนะฮะ น่ารักมากพี่นะครับ ผมโปร มีตัวยาวๆอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องสะดวกพกพาต่างๆก็เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้รอบส่งวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง นะครับพี่นะ เดี๋ยวผมจะไปส่งสินค้าแล้วนะครับ ส่งทุกวันนะเรื่องส่งนะครับ เดี๋ยวไป test ดู เป็นปืนสไลด์นะครับ ใช้เท้าเหยียบแบบนี้เนี่ยเหยียบลงไปแบบนี้นะฮะล็อกฟึบนะครับ มันเอาไว้ไล่เล็งต่ำก็ก็สะดวกดีถ้าพูดถึงแล้วมันเบาด้วยนะเล็งก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยเล็งเล็งจากศูนย์บนไปแล้วก็ไปอยู่ที่กลางง่ามเห็นไหม เนี่ยผมผมก็เล็งผมมองจากในกล้องนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันไป ผมโปรอยู่นะครับพี่โปรนี้นะฮะน่าจะสักราวๆอาทิตย์นะโปรให้นะครับ คุณพี่เอ่อเร่งรีบด่วนเด้อนะครับ ผมมีโปร เอ่อตัวนี้ มีตัวสั้นมินินะครับ ตัวยางแบบนี้ให้สองชุด แล้วก็มีลูกเก้ามิลให้หนึ่งร้อยนัด ตัวง่ามทำ safe ทั้งหมดเลย แล้วก็โมใหม่นะครับ ทั้งหมดโอ้สวยมากพี่น่ารักดี ช่วงชักทำอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะฮะพี่พอดีพอดีกับตัวยางที่เราตัดนะครับ หรือจะเอาตัว แรงกว่านี้หน่อยนั้นพี่นะครับ ก็เป็นตัวตัวยาวๆหน่อย สายล่ายิงไกลๆ ก็จะส่งลูกได้ดี ผมโปรเหลือพันสามนะครับ เออเป็นตัวแบบนี้นะครับพันสามหรือว่าจะเอาตัวยาวๆนะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยพี่ให้พันสามแล้วแต่ลูกค้าสะดวก เป็นตัวกำคอเรียบๆทรงนี้ไม้สัก ไม้สักข้อดีคือปลวกมอดมันไม่กินครับพี่นะฮะแล้วมันก็อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เบาประกอบได้เบาด้วย อันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้ว โปรราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ ให้ที่คุณลูกค้าชอบแล้วกันว่าเอ่อชอบตัวไหนแล้วกัน โปรนี้ปกติแล้วพันเจ็ดนะครับ ตอนนี้โปรเหลืออยู่ที่พันสามด่วนเดินพี่มีจำกัดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลบออกนะครับ คลิปนี้นะครับ คุณพี่รีบๆหน่อยแล้วกัน ผมมีทรงมือสอด ทรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นไม้สัก แล้วก็มีไม้ประดู่ ถ้าแก่นมันไม่เต็มแบบนี้มีแก่นอยู่ครึ่งนึงผมโปรเหลือพันสองถูกสุดแล้วตั้งแต่เปิดร้านมา ไกปืนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ลงตัวด้วยนะครับชุดนี้ แล้วก็มีไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่กำคอเรียบๆโอ้ตัวนี้ตัวนี้ขายดีพี่นะตัวกำคอเรียบๆมันมันเรียบๆพี่เวลาเวลาจับแล้วมันก็จะกระชับมือหน่อย เหมือนไม่มีอะไรมาล็อกนิ้วแล้วกันนะฮะหรือว่าจะชอบแบบกำคอล่องนิ้วก็ทรงนี้นะครับ ที่ถ่ายทำมาก็คือตัวละพันสาม เนี่ยฮะไกปืนสแตนเลสมีขากล้อง ยี่สิบสอง มิลมาตรฐานด้วยนะครับ ตัวชุดนี้ แล้วก็มี ทรงตัวนี้นะครับ เอ่อเป็นทรงตัว E หรือว่าจะแคปหน้าจอมานะพี่ ก็ยิงดีนะ ลงตัวดีผมเคยเอาตัวนี้รีวิวนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็ลงตัวดี หรือว่าจะชอบลงสีนะครับ มีสีขาวมุก เป็นประมาณนี้ ขาวมุกก็สวยนะครับ โปรเหลือพันสามเหมือนกัน มีไม้เอ่อมะเกลืออยู่นะครับพันเก้าลดเหลือพันสามเหมือนกัน น่าจะเหลืออยู่ประมาณสักสามสี่ตัวได้นะครับ ประมาณนี้ มีทรงเหลือทรงตัว B ตัวเดียว ตัว A หมดไปแล้ว ตัวนี้มันหลายตัวกว่า มีตัวประมาณนี้แล้วก็มีตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นไม้มะค่าโมงพี่มะค่าโมงเหลือไม่เยอะนะครับสิบห้าตัวน่าจะเหลือประมาณเจ็ดตัว ไปครึ่งหนึ่งผมโปรเหลือพันห้าเป็นตัวท็อปสูงสุดแล้วนะครับเหมาะกับลูกค้าไป เอ่อประดับก็ได้พี่ไปแขวนโชว์ต่างๆก็สวยดีนะฮะ โอ้แค่พันท้ายอย่างเดียวพี่น่าจะรวมสองพันนะครับนี่ผมโปรเหลือพันห้าเอง ทั้งตัวไกปืนทำ safe ด้วยแล้วก็ตัวง่ามต่างๆก็ก็ถือว่าโลกตัวดี ตัวง่ามนะครับ ผมทำ safe เอ่อที่ safe safe ก็คือมันจะล็อกแบบนี้เนาะเสร็จแล้วผมทำผมโมใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วมันเงียบด้วย แล้วมันไม่คลอนนะครับเห็นไหมฮะ เวลาสั่นต่างๆก็ไม่นี่เลย เห็นไหมฮะพี่ อันนี้คือผมเวลาก่อนส่งเนี่ยผมจะโมแบบนี้ให้นะครับ ทุก ทุกกระบอกเลยนะครับ แล้วถ้ามันเป็นเดิมๆมันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือตัวเดิมๆมันก็ยังคลอนอยู่มันจะไม่จบ มันจะไม่แม่น <laughs> นั่นแหละฮะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันมันคลอนนะฮะเนี่ยนะครับ โอเคปรากฏว่าเดี๋ยวคุณพี่สั่งมาเดี๋ยวผมโมให้หมดทุกตัวทุกกระบอกที่บอกมานะครับ ราคาตัวนี้โปรพิเศษก็เหลืออยู่ที่พันสามนะครับ มียางให้สองมีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่ง เอ่อเริ่มเบอร์โทรติดต่อนะครับ เป็นเบอร์นี้แล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ก็ลืมถ่าย ถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือนเก้านะครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ ข้อดีคือสั่งปุ๊บส่งเลยมีสินค้าเรียบร้อยไม่ต้องเป็นงานสั่งทำนะฮะ มีบริการปลายทางครับคุณพี่นะครับ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกโอนก็ก็แล้วแต่คุณลูกค้าแล้วกัน โอเค ขอบพระคุณครับ